เฮือนมีลูกน้อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เอาก็ขึ้นมาเบิ่งหลายแท้ คือมาเบิ่งหลายคักแน่เด้อ10กว่าคนแล้ว
เปิดไฟบ่
มาแม่หมู่เจ้า เขาไปข้อยแชร์อันของผู้ใหญ่บ้านเขาไปหาทางผู้ใหญ่บ้าน ข้อยแชร์เขาฮอดพุ่นพอดีนะหวัดดีจ้าข้อยเว้าแฮงไม่ได้นะคะ หลานสาวข้อยนอน ข้อยย่างอ้อมบ้านอยู่ก่อนสิเข้ามาใน ข้อยก็ส่องข้อยส่องเนาะข้อยถามหาช่างว่าอั่นโอ้ยถามนำช่างว่าไปเจ้าไปไส เขาเจ้าว่าก็อยู่ในบ้านล่ะข้อยก็เลยบ่อั่นเคาะประตูเนาะ นาริตะนอนแหม นอนอันอาสวาอยู่ขาแหม เบิ่งสิพาไปแต่บ่ข้อยเว้าแรงบ่ได้เด้อ นาริตะสิตื่น
คือเลย
นาริตะสิตื่นบ่ นาริตะสิตื่น
บ่เห็นมือได้แต่ว่า บ่สูงบ่เปลี่ยนเด้อ
ข้อยเว้าแรงบ่ได้ นาริตะ สิตื่น โอ้ยไผจามไปซังเด้อ นี่ป้าแจ๋วจ้ะแม่น้องนาริตะ
สวัสดีค่ะ
เอากระเป๋าเห็นแพ็คอยู่นั่นบ่ขายดิบขายดีนั่นบ่
ขายดีอยู่แหละแต่ว่าหนูบ่มีเวลาไลฟ์สดขายบ่มีเวลาขาย
หาแนวขายอยู่ข้อยก็สิหาแนวขายว่าสิขายหยังนี่
FC ทักมาถามอยู่เดะแต่ว่าหั้นบ่มีเวลาสิตอบ FC
มันต้องมีคนเฝ้าเด้
นี่เนี่ยอันสิตอบแหน่ก็เอ๊ะแกโทรศัพท์กันกับป้า
เจ้าอย่าเว้าแรงหลาย เจ้าสิบ่ได้หายใจเด้
เราก็ไปคือแล้วสิ
เว้าอยู่มาแล้วยูทูบเบอร์คนใหม่ยังหาโทรศัพท์อยู่เด้อ
เงินซื้อเก็บเงินซื้อ
ใช้ Oppo ก็ได้มันก็บ่แพงดอก
แม่น ขายดีอยู่เดะ
ว่าแม่น เก็บซื้อแล้วได้
มันก็มีแนวใช้ข้อยเข้าใจอยู่
ไปเนาะ
ถ้าลูกข้อยไปซื้อให้ข้อยบ่ได้เดะนี่ข้อยบ่แม่นต้องเว้าเพิ่นมีเงินเพิ่นหั้งมีแนวไปหั้นแหม
เก็บไว้ใจ
แม่นอยู่
เรามีรายได้หลายเนาะ
นี่
เจ้าคือเว้าเป็นตาอีโตนแท้
ค่าไฟค่าน้ำ
เบิ่งหน้าตาเลาบ่เลาเป็นตาอีโตนเลาอยู่เดะ
เงินเดือนพ่อใหญ่อ้วนบ่ได้ใช้นำจักบาท
เงินเดือนเขาบ่รอหรอบ่
บ่ได้ใช้นำจักเที่ย ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ผ่อนให้
ค่าใช้อีก
อย่าเว้าพื้นผัวเด้อ
ตัวละที่ตัวเนาะ
เว้าแต่อีโตนหาเว้า
เอาแม่เว้า
ผ้านาริตาเด้อนี่มื้อละจักชุด
เอาแม่
มื้อละจักชุดใส่นี่
อันนี้สามสุด
มันก็ต้องเปลี่ยนแหล้วเนาะ
แม่น สามสุดแล้วนี่
เดี๋ยวมื้อใด ต้องไปหาสีน้ำมันมานี่มาให้ระบายนะแต่ว่าสีเลอะบ่ได้ดอกอย่ามันใส่ปากใส่อิหยัง
มีเดี๋ยวนี้ตาเอาใส่ตาเขาซุแนว
ต้องเฝ้าเดะต้องเฝ้า
เอา มือ
อย่าเยอะอย่าวางกับพื้นเด้อถ้าหลงใส่ปากนี่
มือเช้าก็แต่ก็ไปทาครีมเพิ่นก็แหลก งออกใส่แขนใส่ขาเพิ่นบ่สอนจังได๋แล้ว สิเอาใส่ปากดึงเกือบบ่ทัน แต่ก่อนทาครีมอาบน้ำจังซี้นะอันนั้นทาครีมก่อน เอาใส่มือเพิ่นก็ลอยๆทาแขนทาขาเพิ่นคือดอก
ข่อย มาสัมภาษณ์คักแน่เนาะข่อยมาฮอดหม้องสิบ่ให้ข่อยถ่ายเลยข่อยฮ้ายแล้ว แล้วข่อยสิฮ้ายแล้ว ข่อยมาตำรวจมาแต่อุดรพู้นเดะนี่ อีตนแม่เตี้ยยังบ่แล้วอยู่ข่อยถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ข่อยซื้อ iPhone ให้เจ้ารางวัลที่หนึ่งได้ถูกสองตัวหลังข่อยบ่ซื้อให้เดะ
แล้ว แล้ว อยู่ไปนี่ล่ะ
หมู่เขาน่ะมีอันช่องหมด
แม่น
โทรศัพท์เรามันบ่ดี
เขาเจ้ารุ่นใดแม่เตี้ย
มันลุงมันเอาไหน
โอ้
มันเอาถิ่มละ
รุ่นเขา
ไว้พ่อได้โทรหาลุง พ่อได้โทรนำเขา
เขาก็ได้แม่เตี้ยแล้วเป็นหมู่อยู่อันออฟฟิศก็ได้
เอ็มจะไปหาเก็บมาขยะที่หลายบ่
เอาผู้ใดมาส่งน่ะ
ในเอ็ม
โอ้หลานบ่
บ่มาจากนี่ในเอ็ม
บัวน้าเอ็มนะที่เฮ็ดอัน
งานออฟฟิศนะ
โอ้โหทางบ่
มาจากพุ่นน่ะบ่
น้องไอ้นุ่มน่ะนะ
พี่ใหม่พี่ใหม่น่ะมารับมาจากอุดรมานี่น่ะ
จ้ะ
เมื่อคืนนี่ พี่ใหม่ไหมพี่ใหม่ขอนแก่นไหม
มาตรงคืน
จ้ะจ้ะ
ไม่เก็บศาสตร์เนาะ
เขาพอเข้าไปเรียนแล้วแม่นบ่
น้ำซ่าก็กินน้ำเขาว่าไดนั่งเบิ่งเขาไปสโลสเลอยู่ แช่ข่อยแหน่เห็นว่าก็ได้
เบิ่งโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์อยู่ไสบุนี่
แซ่เข้าไปกลุ่มแหน่ข่อยบ่เคยแซ่ไปในกลุ่มเองเด้ข่อยย้านเขาให้ข่อยแหม อันแม่ใหญ่นกเฮ็ดหยังก็ให้ดอก
อืม
ให้ดีๆให้ข่อยน่ะ
จะหายยังติ
อันบัดป้าแจ๋วนี่เฮ็ดหยังก็บ่ให้ดอก คักแม่ใหญ่นกเว้าหยังมา อันผมยาวก็ยังให้ข่อยแหม
ผมอยากได้
อีหลีรำคาญซั่นไม่มีอรรถรสในการดูซั่น
เอ้า
เอ้า
ป้าเจ้าอั่น ป้าเจ้าลงคลิปไว้บ่ตอบคอมเมนต์คนนั้น FC ก็บ่ด่าเดะแต่ว่าถ้าผู้อื่นลงไว้บ่ตอบนั้นด่านั้นด่า
ด่าข่อยแหมอันบ่แม่นด่าดอก อ่า ผมน่ะไหนบอกว่าจะไปตัดว่าซั่น รำคาญเดี๋ยวรัดเดี๋ยวรวบเฮาก็เฮาอาบน้ำแล้วเฮาก็อยากพึ่งให้มันแห้งอะนะบ่อยากไปเอาไดร์มาเป่าหัวเพราะมันร้อนผมมันพัง ทำไมไม่รวบผมขึ้นไม่มีอรรถรสในการดูซะเอ้าข่อยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ บัดพระแก้วพระแก้วนั่นมีไผให้แล้วบ่
อย่ามาให้หนูเด้อ
ให้โลด
อย่าให้หนูเด้อหนูเลี้ยงหลานซื่อๆอย่ามาดราม่าหนูเด้อ
เอากันให้ข้อยโลกข้อยก็บ่เคยตอบโต้ไผเด้ข่อยเป็นคนเสียงดัง แต่ย้านคนเด้อข่อยบ่ตอบโต้ไผเด้ข่อยนั่งไห้ได้ไห้ข่อยนี่
คือกันจ้ะหนูก็ย้านคือกันคนไทย
ข่อยเสียงดังก็จริงอยู่แต่ข่อยเป็นคนจิตใจอ่อนไหว อัน เมื่อคืนนี่ว่ามาเก็บสาดก็มาเก็บคักเก็บแหน่ โอ้ป้าแจ๋วไปตลาดทุกมื้อบ่คือไปตลาดอยู่แถวนี้
อันตลาดเริ่มจากมื้อวานนี่ก็ไปอยู่ มื้อวานนี่ก็ไปอยู่
มื้อนี้มีตลาด
ไปกับนาริตา
มื้อนี้มีตลาดของเด็ก
อันมื้อก่อนไปกับนาริตะพาไปซื้อทำท่าไปซื้อกับข้าวพอดีบ่มีอั่นไผอยู่บ้านก็เลยเอาหลานไปนำเอานั่งอันข้างๆไป
อืม มื้อจะไปจักโมงเจ้าชวนข้อยแหน่เด้อข้อยสิไปซื้อนมซื้อหยังมาใส่ตู้เย็นนะ
จ้าจ้า อัน สิไปอยู่ดอกจ้ามื้ออื่นน่ะ บ่มีแนวกินคือกัน
โอ้ยหมู่บ่เห็นนำ
เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปอันนั้นแม่จะพาไปอันโกดังเขามาโลด
โกดังเขาจั่งใด
ไปอยู่บ่โกดังเขาที่เขาเจ้ามีหม้องท่องเที่ยวอั่นนี่อยู่เรื่องนี่จ้า
โอ้ยไปนำแหน่ไปนำแหน่เด้อ
อยู่หม้องร้านกาแฟน่ะ
โอ๊ยข้อยบ่เคยไป
เขามาโลดจ้า
คาเฟนั่นบ่
แม่นเป็นคาเฟบ้านมันจะเป็นมีหม้องท่องเที่ยวนำ
อุ๊ย อยากไปอยากไปถ่ายรูป
อยู่เลิงนี่ใกล้ๆนี่แหม
หาถ่ายรูปกับนาริตะ
จ้ามาเลยมาเลย
เอาไต่เพจดังกับเพจดังตำกันจั่งใด โอ้ข้อยเพจน้อยบ่แม่นป้าแจ๋วเพจใหญ่
อุ้ยหนูบ่ไลฟ์ดอก
เจ้าบ่ต้องไลฟ์เด้อถ้าข้อยไลฟ์
หนูถ่ายคลิปเอาซื่อๆ
เจ้าห้ามไลฟ์เด้อถ้าเจ้าไลฟ์บ่มีคนมาเบิ่งข้อยเด้
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปดอก
หลานนอนจ้า หลานนอนเว้าแรงบ่ได้นาริตา
ไปซักให้
สิตื่น
เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปอยู่
สิ โอ้ยพาข้อยไปแหน่ข้อยอยากเห็นเขาคือถ่ายรูป
กินข้าวนอกบ้าน
เขาคือเช็กอินคืองามแท้ข้อยให้ป้าแจ๋วมื้ออื่นไปนำกันอย่ามาหาถ่ายอั่นอย่ามาไลฟ์อย่ามาหยัง
อยู่หาอะไรตำกันได้ติ
โอ้ยเขาก็บ่แห่ไปเบิ่งของเจ้าหมดล่ะเนาะ ต้องตกลงกันก่อนเด้ก่อนสิไป เดี๋ยวข้อยอ้างขอโทษนะอ้างกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าที่ป้าแจ๋วขายลูกค้าอันลูกค้าบ่อันลูกค้าถามบ่ตอบเขาก็บ่ให้ป้าแจ๋วเด้ถ้าเป็นข้อยน่ะ
เจ๊อ้วน ลูกค้า
ข้อยถูกด่ามื้อละ10เทื่อแล้ว
อัน FC ก็ทักมาในเพจน่ะได้กระเป๋าแต่บ่มีเวลาตอบแหม ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวว่างๆก่อน
โอ้ยข้อยสิมาซอยดอกแพ็กของน่ะ
ไอ้เขียนว่าเอ้าจะซื้อมาหยังจะคือบ่ขายว่าซั่นเขาบ่มีเวลาขายซั้นดอก ไอ้เขียนว่า ถ้าบ่คือก็เซาเด้อเพิ่นว่า
จักข้อยสิขายหยัง ข้อยหาแนวขายอยู่ ถ้ามีโฉนดก็สิขายอยู่ดอกบ่มีโฉนด เจ้าท่าข้อยก่อนแม่เตี้ย
บ่ทันได้โทรกันอยู่เด้อเจ้
อีตัวรอได้แล้วเขาเล่าข้อยก็ได้เล่าเป็นหมู่ล่ะเอ้ยข้อยอย่าเว้าแรงหลายหลานสิตื่น ข้อยก็ได้แม่เตี้ยนั่นล่ะกับในออฟฟิศล่ะเป็นหมู่น่ะว้ายบักหิวถูกบักสมคิดงาบเอามื้อนี้ งาบอีหลี
งัดเข้ากล้องงัดเข้ากล้อง
เขา มันงำคอกันบักสมคิดแหม
เฮ็ดให้ตาอ้าย
ตาซังข้อยสูนเด้
เอ้าบักของเต้นะมันอันนายแท้นั่นน่ะนายบักหิว
มันม่วนไหว
บักหิวน่ะมันอันข่มเหงสิตายเด้
แต่ว่าทั้งบักหิวทั้งบักอัน
ม่วนเด้
บักของเต้แพ้บักสมคิด
สมจิตเก่ง
มื้อหนึ่งหันไปดวงมีนกรับให้
มันเก่งคัก
เออมันตัวใหญ่นายคือที่ตัวเดียว
ไปเห็นพอดี ได้ไปจับ
มาหาหลานจ้ะแต่หลานนอน แต่จักหน่อยก็สิเมือล่ะมื้ออื่นสิไปกับขอเลาไปนำนะบ่มีรถนะถึงมีรถก็มีปัญญาก็ว่าสิไปซื้อรถอยู่มื้ออื่นนี่
เดี๋ยวมื้ออื่นจะทักหา
มื้ออื่นร้านขายรถเปิดบ่
แล้วก็จะ
สิไปซื้อรถ
รถเปิด ไปซื้อรถจังซื้อขี่อยากรู้อยากได้รถอันนั้นอันคันละหมื่นกว่า 19,000 นั้นรถอันน้อยๆนะแม่
โอ้ เอออ่ะรถไฟฟ้า
ก็บ่แล้วเนาะก็อยากรถได้อยากได้รถยนต์แหม
รถไฟฟ้า อยากได้รถยนต์
ไปไสมาไสยากหายยืมของผู้อื่นก็บ่เจ็บเด้ อันว่า BM เขาก็จอดไว้แพร่ๆอยู่ขยันขี่หารถขวางไว้พร้อมเด้ ขยันเขาไปขี่แหม
ลูกเขากุญแจไปเนี่ย
โอ้ยขอยว่าหยังข้อยสิเว้าพื้นลูกข้อยเด้อ ข้อยสิเว้าพื้นลูกข้อย บิ๊กแม่จักมื้อน่ะถ้าแม่อยู่โดนน่ะแม่ต้องไปสอบใบขับขี่เด้แม่สิหัดขับเพราะแม่สับสนเลนว่าซั่น อันรถอันนี้ขับยากเฮาความหมายคือข้อยเป็นคนเว้าคนละเรื่องแต่ข้อยมาต่อกันน่ะนะ
จ้ะ
อันรถอันแม่รถเอน่ะรถอันพี่เอน่ะขับได้ดีว่าซั่น
เออ
ก็คือว่าเอ้าคือเว้าจั่งซั้นแม่บ่ได้บอกว่าสิขับคันนี้แม่บอกว่าจักมื้อลูกน่ะย้านแม่ไปจับ BM
เออ
เว้าสวนขึ้นเลยรถพี่เอขับดีดีเด้อว่าซั่น
เขาบอกรับไปดิ
โอ้ยข้อยก็บ่อาจเอื้อมดอกเด้อสิไปสู้รถไผก็ได้ ก็ยังว่าเหลือใจมื้อสิไปซื้อรถป้าเจใส่ป้าแจ๋วเนี่ยไปเลือกสีให้
แม่นจ้ะไปไปเขา
อีหลี
ไปเบิ่งโซรูมรถอยู่เรื่องก็มีได้โซรูมรถ
เอ้า แต่สิซื้อนี่สิซื้อบ่ข้อยบ่รู้แต่ข้อยอยากไปเบิ่งซื่อๆนะข้อยมีสิทธิ์สิไปเบิ่งแหม แม่นบ่ บ่แค่ไปดูน่ะไม่ได้บอกว่าจะซื้อ <laughs> ฮอดจักนาทีแล้ว
ไปเลาะ เลาะมึง
10นาทีแล้ว บ่แม่นหยังดอกหลานมา นางตื่นแล้วกัน ป้าแจ๋วเลาก็สิได้พาหลานพาหยังอาบน้ำอาบท่าเนาะกินข้าวกินน้ำ
แม่นแต่ว่า
ข้อยก็บ่กวนดอกมื้ออื่นสิมาใหม่
ทุ่มกว่าแล้วล่ะ ทุ่มกว่า
เลิกหวานจังนอน
จังว่าลุงเพิ่นมาก็มากวนกันกับหลานบัด เพิ่นกำลังออซอเป็นอยู่นี่กำลังอ่อนเป็นหอมแก้มผู้นั้นหอมแก้มผู้นี้นี่ตา
เราแฮ่งบ่มีลูกน้อยเนาะแฮ่งบ่เคยมีลูกนี่โอ๊ยเราเคยมีลูกมาก่อนบ่
บ่จ้ะ
เราเคยมีลูกมาก่อน <laughs> ขอโทษหลายๆ ข้อยเซาแล้วเด้อข้อยเซาเด้อป้าแจ๋วข้อยไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
จ้าเดี๋ยวมื้ออื่นหนูโทรอันรุ่นทักหา
จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เตี้ยช่องรออยู่
ดีค่ะ
ช่องรออยู่
<laughs>
<laughs> ช่องรออยู่